นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ อาการของคันนี้ก็คือเปิดไฟเลี้ยวแล้วไฟเลี้ยวไม่ติดมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ขั้นตอนแรกเราก็ทำการวัดฟิวส์ก่อนนะครับ ขั้นตอนง่ายๆทำการวัดฟิวส์ดูทุกตัวว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ แต่คันนี้ผมวัดดูเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีตัวไหนขาดนะครับ ซึ่งการวัดก็ต้องมีหลอดเช็คน้ำนะครับ ผมไฟ เช็คดูทุกตัวนะครับว่า ฟิวส์ตัวไหนขาดหรือเปล่านะครับ แต่คันนี้ไม่มีฟิวส์ขาดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีฟิวส์ขาดแล้ว ขั้นตอนที่สอง ให้มาดูอ่ารีเลย์ตัวนี้นะครับ ผมนี่ครับ นี่ก็คือรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ผมรีเลย์ไฟเลี้ยวของนิสสันบิ๊กเอ็มมันจะอยู่ข้างบนนะครับ พอดีผมปลดลงมามันก็จะห้อยลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้เราทำการถอดรีเลย์ออกมานะครับ ถอดปลั๊กรีเลย์ออกมานะครับ ผม ปลั๊กมันจะเป็นสามขาแบบนี้นะครับ ให้เราวัดดูนะครับว่าไฟมันมาหรือเปล่านะครับ ไฟมันจะมาหนึ่งเส้นนะครับ ผมให้เราเอาหลอดเช็คแลมป์วัดดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไฟมาหนึ่งเส้นเรียบร้อยนะครับ ผม ถ้าเกิดไฟมาหนึ่งเส้นเรียบร้อยแล้ว ให้หาสายไฟ สายไฟแบบนี้มาหนึ่งเส้นนะครับ เราจะทำการต่อตรงนะครับ ผม นี่ครับ ให้ทำการต่อตรงแบบนี้นะครับ ต่อตรงขาขาขวากับขากลางใส่กันนะครับ ผม นี่คือการการทำการต่อตรง ต่อตรงเพื่อจะเช็คว่าระบบสวิตช์ไฟเลี้ยวกับระบบ สายไฟต่างๆ ไม่ขาดนะครับ เราต่อตรงแล้ว ไฟที่หน้าปรับมันติด แต่ไม่กระพริบ ผลสรุปก็คือ รีเลย์ไฟเลี้ยวตัวนี้มันเสียนะครับ หรือว่าคอนเดนเซอร์ไฟเลี้ยวตัวนี้มันเสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการไปจัดหาอะไหล่มาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงสายต่อตรงออกได้เลย